สวัสดีครับ FC EP แรกนะครับ วันนี้วันศุกร์วันรวยนะครับ วันหวยออกนะครับ วันลอตเตอรี่ออกนะครับ วันนี้ เสี่ยงดวงกันหรือยังครับ FC เผื่อมีโชคนะครับ เสี่ยงดวงไว้นะครับเผื่อมีโชค คนเราไม่แน่นอนนะครับ วันดีคืนนี้อาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้นะครับ เงินล้านอยู่แค่เอื้อมนะครับ ตอนนี้แอดกำลังเดินทางไป ส่งไปรษณีย์นะครับ ไปรษณียบัตร จดหมายลงทะเบียนโนติสนะครับ1ฉบับ เป็นการบอกเลิกสัญญา ซึ่งลืมไปว่าสัญญามันต้องมีการบอกเลิกนะครับถึงจะฟ้องได้ ถ้าหากว่ามี คู่กรณี ยกข้อต่อสู้นะครับ อาจจะมีประเด็นในทางกฎหมายนะครับ เพราะว่าสัญญาเช่ามันต้องมีการบอกเลิก แอดจึงมีการ ร่าง หนังสือบอกเลิกสัญญาเมื่อคืนประกอบนะครับช่วงระยะเวลาของการเช่าเช่น ระยะเวลาเช่า กำหนดค่าเช่า เป็นรายเดือน ที่ต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนนะครับ มันก็ต้องบอกเลิกภายใน30วันให้กำหนดเวลาเขานะครับ ถ้าไม่ชำระ ผิดนัดแล้วก็บอกเลิกได้ผิดสัญญา ตอนนี้ รถเข้าจอดซองนะเมื่อกี้หยุดให้รถ มีรถเข้าจอดซองนะครับ ช่องจอด ต้องหยุดนะครับ มาถึงไหนแล้ว เช้านี้ได้สมัครฟังคำบรรยายออนไลน์ในติบัณฑิตภาค2สมัย 77 ขาวิธีพิจารณาความแพ่งกับวิธีพิจารณาความอาญาพร้อมชำระเงินค่าสอบล่วงหน้าไปแล้วนะครับ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนภาคหนึ่งที่ผ่านมา ซึ่งวิ่งไปจ่ายที่เนติ บัณฑิตตรงตลิ่งชันน่ะ ไปจ่ายวันสุดท้ายนะครับ เหนื่อยมากนะครับ ปีนี้เลยชำระล่วงหน้าไว้แล้ว น่าจะได้ หมายเลขประจำตัวสอบระดับต้นๆนะครับ ระดับไม่ถึง100หรือเกิน100ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า สมัครสอบเมื่อช่วงเช้าวันเปิดวันแรกเลย ปีที่แล้วลำดับ ผู้สมัครสอบอยู่หลักหมื่นกว่า ปีนี้น่าจะได้ระดับต้นๆนะครับ ดูซิว่า จะมีผลต่อการเรียนไหม แต่ก็ไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่ความสามารถนะ ใครตอบประเด็นครบทุกประเด็นอาจารย์ก็ให้ผ่านได้ จาก 45 คะแนน ปีนี้ลุ้นดูว่าจะเกิน 45 ไหมภาคนี้ แตะไม้กั้นนะครับกำลังออกไปจากโครงการเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ